สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วในรายการยิ้มใส่ไข่เจียววันนี้ผมพงษ์พันธ์เชคคำนะครับ Brighter Impact มาขอนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ของ Brighter Impact นะครับเป็นไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือว่าที่เรียกว่า Emergency Lighting นะครับปัจจุบันเนี่ยโคมไฟเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นหลอดชนิด LED นะครับเป็นหัวโคมลักษณะแบบSurface Mount Technology นะครับตอนนี้แล้วก็หัวโคมเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียม Heat Sink นะครับเพื่อการระบายอากาศได้อย่างดีขึ้นนะครับ body เป็น ABS นะครับเป็น ABS ทนต่อแรงกระแทกได้ถึงประมาณ 5 จูสนะครับซึ่งก็คือเรียกว่าเอาค้อนทุบมันไม่แตกเลยนะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันในการทำงานของไฟฉุกเฉินปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันเหลือเชื่อมากเลยนะ ในการที่จะยกบันไดไปกด test เครื่องเนี่ยนะครับ สมมุติว่ามีติดตั้งสัก100เครื่องเนี่ย มันก็ยกบันไดกันไปช่างยกบันไดถึง100ครั้ง นี้เราใช้รีโมทคอนโทรลในการ test แทนที่จะยกบันไดเราก็ใช้วิธีการยืน test เลยนะครับ เช่นประมาณเนี่ย10 เมตรนะครับ ผมสามารถที่จะ test เครื่องตัวนี้ได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็ในการ test เนี่ยนะครับ ฟังก์ชันการ test ของเราเนี่ยมีทั้งแบบอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ automatic fully automatic นั่นหมายความว่าให้เครื่องเนี่ยทำงานการ test เนี่ยอัตโนมัติโดยตัวมันเอง โดยใช้วิธีการสั่ง Input จากreal time clock เป็น8 บิตนะครับ เป็น microprocessor 8 บิต ในฟังก์ชันของเครื่องเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเราสั่งให้ Auto Test คือการ test แบบ monthly ก็คือเดือนหนึ่ง test ครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น half year test ก็คือพอถึงครบ 6 เดือน เครื่องก็จะ test เป็นระยะเวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วก็กรณีที่เป็น yearly หรือว่า 1 ปี test ครั้งหนึ่ง เครื่องก็จะ test อัตโนมัติในช่วงที่ว่าการ test เนี่ยช่วง yearly เนี่ย1ปีนี้จะ test เป็นระยะเวลาประมาณ 60 นาทีเพื่อ test ฟังก์ชันการทำงานของเครื่องของหลอดไฟแล้วก็ของแบตเตอรี่ด้วยว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์หรือเปล่า นะครับ ปัจจุบันตัว body เนี่ยเหลือตัวเล็กนิดเดียวเนื่องจากว่าหัวโคม 6 วัตต์เนี่ยนะครับ มันทำให้แบตเตอรี่ เหลือตัวขนาดเนี่ยเป็นขนาด 12 โวลต์ 5 แอมป์อาวซึ่ง backup ได้ก็ 5 ชั่วโมงละ ตามมาตรฐานปัจจุบันเนี่ยเขากำหนดไว้ให้ใช้ถึงแค่ 120 นาทีหรือว่า 2 ชั่วโมง ตอนนี้เครื่องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันซัดเข้าไป 5 ชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น Emergency Lighting ปัจจุบันของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านแล้ว ทั่วโลกไม่เคยมีไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เพราะว่า ทั่วโลกเนี่ยเขามีแค่เรียกว่าเป็นไฟฉุกเฉิน การทำงานเนี่ยแค่ไฟดับแล้วก็สว่างขึ้นมาเฉยๆแต่ว่าประเทศไทยมีทั้ง remote test มีทั้ง automatic test ซึ่ง test แบบ monthly นะครับ หรือว่าhalf year test อีกอย่างหนึ่งอันนี้เหลือเชื่อเลย สมมุติกรณีไฟดับนะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ นี่คือไฟดับ สภาวะไฟดับ พอไฟดับปุ๊บ สามารถ dim แสงได้อีก นี่นะครับ ลดแสงลง dim แสงลง dim แสงลง dim แสงลง หรือว่าทำให้สว่างขึ้น 4 ระดับนะครับ ดูใหม่นะครับ นี่ปรับแสงลงแล้ว1ระดับ 2 3 4 ยิ่ง dim แสงลงก็ทำให้การใช้งานก็ยิ่งมากมายขึ้น อาจจะเป็น 5 ชั่วโมงกลายเป็น 10 ชั่วโมง โอ้โห เดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ย ฟังก์ชันนี่เหลือกินนะครับ เหลือหลายจริงสำหรับไฟฉุกเฉินของประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็แวะเวียนเยี่ยมชมกันที่ www.briimpact.com หรือว่า www.briimpact.com ขอบคุณครับ สวัสดีครับ